สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องจริงๆกับชินนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับฮองเฮาคนหนึ่งที่ได้รับการชื่นชมจากนักประวัติศาสตร์หลายๆท่าน แต่การจบชีวิตลงกลับเป็นการฆ่าตัวตายนะครับ ซึ่งคนนั้นก็คือเว่ยจื่อฟูนะครับ เรื่องราวของเว่ยจื่อฟูเนี่ยผมเคยได้เล่าเรื่องราวคร่าวๆในสมัยตอนที่ผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับฮองเฮาองค์หนึ่งในราชวงศ์ฮั่นที่โดนปลดเนาะ วันนี้เนี่ยก็จะมาเล่าเรื่องคนที่ได้เป็นฮองเฮาต่อจากคนนั้นนะครับเว่ยจื่อฟูเนี่ยแซ่เว่ยนะครับฐานะของบ้านเขาไม่ค่อยดีนะครับ โดยตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็ถูกส่งไปในบ้านของผิงหยางโหนะครับ เพื่อไปเรียนรู้การเป็น เต้นรำที่ดีนะครับผิงหยางโหเนี่ยก็จะเป็นสามีขององค์หญิงผิงหยางนะครับ เป็นพี่สาวของฮ่องเต้ในสมัยนั้น โดยพี่สาวของฮ่องเต้กับฮ่องเต้เนี่ยก็ค่อนข้างสนิทกันเนาะ บางทีเนี่ยฮ่องเต้ก็ชอบมาบ้านของผิงหยางกงจูหรือว่าองค์หญิงผิงหยางเนี่ยมาเยี่ยมเยียนมาพูดคุย มีอยู่วันหนึ่งนะครับฮ่องเต้ก็มาเยี่ยมผิงหยางที่บ้านของเขาเนาะ แล้วก็องค์หญิงผิงหยางเนี่ยก็เลียนแบบคุณน้าของตัวเองนะครับ เป็นคุณแม่ของเฉินหวงเฮาในสมัยนั้น สิ่งที่เขาเลียนแบบนะครับก็คือการเลือกผู้หญิงที่ดีเพื่อถวายแด่ฮ่องเต้เว่ยจื่อฟูเนี่ยเป็นคนหนึ่งในนั้นเนาะ ในบรรดาคนเต้นรำทั้งหมดเนี่ยฮ่องเต้ก็ถูกใจเว่ยจื่อฟู และก็ได้นำเว่ยจื่อฟูเข้าวัง ก่อนที่เว่ยจื่อฟูเข้าวังเนี่ยองค์หญิงผิงหยางมีการ ลูบหลังเว่ยจื่อฟูแล้วก็บอกว่าเนี่ยเข้าไปในวังใช้ชีวิตดีๆสู้ๆนะแล้วถ้าเกิดว่าได้ดีแล้วเนี่ยอย่าลืมฉันด้วยล่ะ แต่ทีนี้หลังจากที่เว่ยจื่อฟูเข้าวังเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าได้รับการรักอย่างล้นหลามนะ ก็คือหลังจากเว่ยจื่อฟูเข้าวังเนี่ยก็โดนทิ้งไว้อยู่อย่างนั้น แล้วก็ไม่ได้เจอฮ่องเต้อีก จนเข้าวังได้ประมาณหนึ่งปีฮ่องเต้มีแผนที่จะเอาผู้หญิงที่แก่แล้วโน่นนี่นั่นแล้วออกจากวังนะครับเพื่อให้แบบว่าใช้ชีวิตนอกวังเถอะ จะได้ไม่ต้องโดนขังไว้ในวัง และเว่ยจื่อฟูเนี่ยอยากเจอเจอฮ่องเต้ ก็เลยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของคนที่จะออกจากวังนะครับฮ่องเต้พอได้เจอเขานะครับ ก็ได้มีอะไรกับเขาอีกรอบนึงเราก็ได้แบบเหมือนกับปลดเขาอีกรอบนึงเนาะและทำให้เว่ยจื่อฟูท้องนะครับ หลังจากที่เว่ยจื่อฟูท้องเนี่ยก็ทำให้ความรักของเขาที่ฮ่องเต้มีต่อเขาเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ความโชคดีเขาเพิ่งได้มาไม่นานก็เจอเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โดยฮองเฮาในสมัยนั้นเนี่ยซึ่งมาจากตระกูลเฉินเนาะที่เป็นลูกของคุณน้าของฮ่องเต้เนี่ยเนื่องจากว่าแม่ของ ฮองเฮาคนนี้ซึ่งเป็นองค์หญิงกวนเทาเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการช่วยให้ฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ทำให้เฉินฮองเฮาเนี่ยถือว่าได้รับเกียรติจากตรงนี้เนาะและหลังจากที่เขาได้ยินว่าเว่ยจื่อฟูเนี่ยท้องส่วนตัวเองเนี่ยกลับไม่มีลูกตั้งหลายปีก็คือไม่มีลูกนะครับทำให้เขารู้สึก อิจฉาเว่ยจื่อฟูจึงได้สั่งคนไปจับน้องชายของเว่ยจื่อฟูมาซึ่งก็คือเว่ยชิงนะครับ เว่ยชิง นอกเรื่องนี้นึงเนาะก็คือเป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียงมากๆในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับ โดยการที่เขาจับเว่ยชิงมาเนี่ยเพื่อที่จะเหมือนกับเป็นตัวประกันให้บอกว่าเนี่ยเว่ยจื่อฟูน้องชายคนอยู่กับฉันนะระวังไว้แต่โชคดีที่เพื่อนของเว่ยชิงเนี่ยได้ช่วยเหลือเอาไว้ทำให้น้องชายเว่ยจื่อฟูเนี่ยรอดตายทีนี้ฮ่องเต้พอรู้เรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยก็เลย ได้ขึ้นยศเลื่อนตำแหน่งให้กับเว่ยชิงซึ่งเป็นน้องชายของเว่ยจื่อฟูนะครับและทำให้พี่ชายของเว่ยจื่อฟูเนี่ยก็ได้รับฐานะที่ดีด้วยนอกจากนั้นนะครับมีการประทานทรัพย์สินเงินทองให้กับบ้านของตระกูลเว่ยเยอะมากจนถึงขั้นเป็นหลักพันทองคำนะครับและหลังจากนั้นสิบปีเนี่ยเว่ยจื่อฟูก็ได้รับความรักจากฮ่องเต้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแม้กระทั่งในหนังสือประวัติศาสตร์นะครับบันทึกประวัติศาสตร์ก็มีการเขียนไว้ว่าเขาได้รับการโปรดปรานอย่างมากนะครับหลังจากนั้นเว่ยจื่อฟูก็ได้เลื่อนยศขึ้นเป็นตำแหน่งฟูเหรินนะครับและได้ให้กำเนิดลูกแก่ฮ่องเต้เป็นลูกสาวสามคนแล้วก็ลูกชายหนึ่งคนและทำให้บ้านของเขาเนี่ยก็ได้รับฐานะอย่างมากนะครับส่วนน้องชายของเขาก็ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นตำแหน่งสูงเหมือนกัน ถือว่าได้รับความโปรดปรานสูงสุดในสมัยของ กษัตริย์ฮ่องเต้องค์นี้เลยก็ว่าได้นะครับทีนี้ในปีที่หนึ่งร้อยสามสิบก่อนคริสตศักราชหรือว่าเป็นปีที่เก้าหลังจากที่เว่ยจื่อฟูได้เข้าวังแล้วเนี่ยเฉินฮวงเฮาเนื่องจากว่าขอลูกแล้วไม่ได้ลูกสักทีก็เลยจ้างคนมาเล่นไสยศาสตร์ในวังนะครับทำให้ฮ่องเต้โกรธมาก แล้วก็ก็ได้ปลดฮองเฮาแล้วก็ขังฮองเฮาไว้นะครับเพื่อให้อยู่ไกลๆจากวัง ต่อมาในปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดก่อนคริสตศักราช เว่ยจื่อฟูก็ได้ให้กำเนิดลูกชายคนแรกของฮ่องเต้นะครับทำให้ฮ่องเต้ดีใจมากนะครับแบบดีใจสุดๆเลยและก็มีคนถือโอกาสนะครับในการขอให้แต่งตั้งเว่ยจื่อฟูเป็นฮองเฮาและฮ่องเต้ก็อนุมัตินะครับก็คือให้เว่ยจื่อฟูเป็นฮองเฮา ต่อมาในปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองก่อนคริสตศักราชลูกชายของเขาเนี่ยที่ชื่อว่าเหลียวจื้อนะครับก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นรัชทายาทตอนอายุเจ็ดขวบนะครับซึ่งเหมือนกับพ่อของเขาเลย ส่วนครอบครัวของเว่ยจื่อฟูหลังจากที่เว่ยจื่อฟูได้ขึ้นเมืองฮองเฮานั้นก็ไม่ได้ทำให้ฮ่องเต้ผิดหวังนะครับ น้องชายเว่ยชิงกับหลานที่ชื่อว่าโฮชื่อปิ้งนะครับก็ได้ทำคุณูปการให้กับราชวงศ์ฮั่นอย่างมากนะครับในการทหารโดยเขาได้กำจัดศัตรู ทั้งทิศเหนือของราชวงศ์ฮั่นได้บรรเทาความตึงเครียดของชายแดนนะครับก็ถือว่าเป็นคุณูปการอันมหาศาลนะครับ ส่วนน้องชายเว่ยชิงนั้นก็ได้แต่งงานกับ องค์หญิงผิงหยางซึ่งเป็นองค์หญิงที่ได้ถวายเว่ยจื่อฟูเข้าวังนะครับและเรื่องราวขององค์หญิงผิงหยางกับเว่ยชิงเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวเอาไว้เล่าให้ฟังในอนาคตเนาะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่กล่าวขานนะคะว่าน้องชายได้แต่งงานกับองค์หญิงส่วนพี่สาวก็ได้เป็นฮองเฮาถือว่าเป็นศักดิ์ศรีอย่างมากในสมัยนั้นแต่เราก็รู้ว่าฮ่องเต้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นคนที่มีฐานะที่สุดในยุคจีนโบราณเนาะมันคงไม่รักใครคนใดคนหนึ่งได้ตลอดไปละหลังจากที่ลูกชายของเขาโตขึ้นเรื่อยๆเว่ยจื่อฟูก็มีอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนาะหน้าตาเขาก็ไม่ได้สวยเท่าเมื่อก่อนแล้วทำให้มี คนใหม่ๆเข้ามาในวังนะครับและความรักที่ฮ่องเต้มีต่อเว่ยจื่อฟูนานถึงสิบห้าปีนั้นก็ค่อยๆย้ายไปหาคนอื่นเนาะซึ่งก็จะมี หวังฟูเหรินหลี่ฟูเหรินยี่เจหยูต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับทำให้คือคือไม่ได้รักเท่าเมื่อก่อนแหละเพราะว่ามีคนที่อายุน้อยกว่าสวยกว่าเด็กอ่อนกว่า แต่ทีนี้เนื่องจากว่าการทำตัวการวางตัวของเว่ยจื่อฟูที่ดี และคุณูปการต่างๆที่น้องชายเว่ยจื่อฟูแล้วก็หลานของเว่ยจื่อฟูสร้างไว้นะครับทำให้ ฮ่องเต้เนี่ยก็ยังให้ความเคารพและให้เกียรติเว่ยจื่อฟูถึงแม้ว่าน้องชายกับหลานชายได้เสียชีวิตลงนะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังคงให้เว่ยจื่อฟูดูแลเรื่องราวต่างๆในวังนะครับบางทีฮ่องเต้ออกไปข้างนอกใช่ไหมแล้วก็หลังจากกลับมาเว่ยจื่อฟูก็จะนำเรื่องราวสำคัญสำคัญรายงานให้กับฮ่องเต้ฟังว่าเออการตัดสินใจอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแต่ฮ่องเต้ก็ไม่เคยแบบว่าขัดแย้งอะไร บางทีก็คือบอกว่าเออเว่ยจื่อฟูไม่ต้องมารายงานก็ได้ฉันเชื่อใจก็คือฮ่องเต้ก็มีความเชื่อใจเว่ยจื่อฟูในระดับหนึ่งอย่างมากนะครับ แต่สิ่งที่น่าเศร้านะครับก็คือเว่ยจื่อฟูจบชีวิตลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือการฆ่าตัวตายนะครับเหตุผลที่เขาฆ่าตัวตายนะครับก็คือในบั้นปลายชีวิตของฮ่องเต้นะครับเขาได้ ชื่นชอบกับขุนนางคนหนึ่งที่ชื่อว่าจางชงนะครับโดยจางชงเนี่ยเกรงกลัวว่าหลังจากที่ฮ่องเต้คนใหม่ขึ้นครองราชย์แล้วเนี่ยจะ แก้แค้นตัวเองนะครับเนื่องจากว่าตัวเองกับรัชทายาทนั้นไม่ถูกใจกันเขาก็เลยคิดที่จะใส่ร้ายโดยการที่บอกว่าที่ฮ่องเต้เนี่ยร่างกายไม่แข็งแรงก็เพราะว่ามีคนเล่นไสยศาสตร์ในการสาปแช่งฮ่องเต้และก็มีการหา พวกตุ๊กตาที่เอาไว้เล่นไสยศาสตร์เอาไว้ลงของอะไรอย่างนี้เนี่ยในวัง โดยเขาได้ค้นหา ตำหนักของนางสนมต่างๆที่ไม่ได้รับการโปรดปรานในวังนะครับรวมทั้ง ตำหนักของฮองเฮาด้วยและสุดท้ายก็ได้ไปเจอตุ๊กตาใน ตำหนักของรัชทายาทนะครับทีนี้รัชทายาทก็อยากจะเข้าเฝ้าฮ่องเต้นะครับในการอธิบายว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำนะแต่ก็โดนขุนนางคนนั้นเนี่ยกีดกันไม่ให้เข้าเฝ้าฮ่องเต้ ทีนี้ การที่ ขุนนางคนนั้นทำอย่างนี้เนี่ยทำให้รัชทายาทรู้สึกโกรธแล้วก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบก็เลยได้ไปยืมตราของฮองเฮาซึ่งเป็นแม่ตัวเองเนี่ยในการยืมทหารออกมาเพื่อกำจัดขุนนางสองคนนี้หลังจากที่กำจัดขุนนางสองคนนี้แล้วเนี่ยฮองเต้ก็เข้าใจว่า รัชทายาทกบฏและก็ได้ส่งทหารเพื่อไปสงบศึกใช่ไหมครับ ทีนี้ รัชทายาทสู้ไม่ได้ก็เลยได้หนีไปนะครับหลังจากที่เกิดเรื่องนี้เนี่ยก็ฮองเฮาเขาก็ได้โดนลูกหลงนะครับเนื่องจากว่าเขาก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าตัวเองให้ยืมเพราะอะไรเพราะว่ามันอธิบายยากนะครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วเนี่ยฮองเฮาก็ได้ ฆ่าตัวตายโดยการแขวนคอเพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ของตัวเองหลังจากที่เว่ยฮองเฮาแขวนคอเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ถูกจัดงานศพเหมือนกับฮองเฮานะครับก็คือแค่ใส่เข้าไปในโลงศพแล้วก็โดนม้าสิบตัวลากไปฝังไว้ที่ ด้านนอกนะครับไม่ได้ถูกฝังโดยพิธีกรรมของฮองเฮาทีนี้หลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็เกิดตำนานตำนานหนึ่งนะครับว่าม้าสิบตัวที่ลาก โลงศพของเว่ยจือฟูหลังจากที่ฝังเว่ยจือฟูเรียบร้อยแล้วเนี่ยขุนนางที่ดูแลม้าทั้งหมดเนี่ยพบว่าม้าสิบตัวนี้ชอบดื่มเหล้าแล้วก็ไม่ยอมให้คนอื่นขี่อีกจนถึงอายุหกสิบปีถึงเสียชีวิตลงนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นแค่เรื่องเล่านะ อ่า แต่ความโชคดีก็คือหลังจากที่ หลายๆปีผ่านไปเหลนของเว่ยจือฟูได้ขึ้นครองราชย์นะครับและก็ได้มีการ ย้ายโลงศพหรือย้ายสุสานของเว่ยจือฟูนะครับแล้วก็ได้ให้ฉายาหลังเสียชีวิตว่าเป็นซื่อฮวงเฮานะครับซึ่งเป็นฮองเฮาคนแรกที่ได้รับฉายาหลังจากเสียชีวิตนะครับและเรื่องราวเหล่านี้ก็คือเรื่องราวของเว่ยจือฟูนะครับถ้าดูจากการบันทึกประวัติศาสตร์ของนักประวัติศาสตร์หลายๆท่านนะครับต่างก็ชื่นชมเว่ยจือฟูครับว่าเว่ยจือฟูเนี่ยเป็นฮองเฮาที่ดีแต่ถึงเป็นฮองเฮาที่ดีขนาดนี้สุดท้ายก็ได้เสียชีวิตลงโดยการฆ่าตัวตายนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าเหมือนกันเนาะและนี่ก็เป็นเรื่องเล่าสำหรับวันนี้นะครับสำหรับเรื่องเล่าเรื่องหน้าอยากฟังเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ